ก็สวัสดีครับกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะครับกับบ้านพระเครื่องนะครับ วันนี้ทางบ้านพระเครื่องจะมานำเสนอนะครับ เป็นรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยนะครับแห่งวัดโฆสิตารามนะครับ รุ่นนี้นะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับชื่อรุ่นนะครับ รุ่นนี้ยังเป็นทางการนะครับเมตตาสิทธิ์ปีหกสามนะครับ สำหรับรูปถ่าย หลวงพ่อกวยนะครับทางวัดก็ได้มีการจัดสร้างนะครับขนาดห้อยคอนะครับมีทั้งหมด สี่แบบนะครับวันนี้ทางบ้านพระเครื่องก็นำมาให้ ชม หนึ่งแบบก่อนนะครับ คราวหน้าบ้านพระเครื่องจะมานำเสนอ แบบที่สองแบบที่สามแบบที่สี่ต่อไปนะครับก็รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับก็ เป็นรูปถ่ายที่มีประสบการณ์นะครับถึงแม้จะไม่ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับแต่ ความขลังความเหนียวความ แคล้วคลาดเมตตามหานิยมสูงนะครับก็ เรามาดูนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็น ปั๊มยันนูนะครับโดยใช้กดปั๊มนะครับด้านหลัง ก็อีพีด้านใดอยากมีไว้บูชานะครับก็ลองไป เช่าหานะครับหรือว่าไปที่วัดก็ได้นะครับ ที่วัดโฆสิตารามนะครับแถวชัยนาทนะครับก็ตอนนี้ก็ยังไม่แพงนะครับ ก็ยังเช่าหาได้นะครับ ก็ทางบ้านพระเครื่องก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ